ปู่เฒ่านะคะ มาถามข่าวคราว เบิ่งปู่เฒ่าสิจำพุ่มพวงได้บ่ ว่าชื่อว่าหยัง <laughs> นั่งนำได้บ่เนี่ย
ไม่รู้เลย
เออนั่งได้นั่งได้ อืม อั่น ปู่จำหนูได้บ่จ้า จำได้บ่
จำได้จำได้
ชื่อว่าหยังเอ้า ชื่อว่าหยังเนี่ย
พุ่มพวง
ชื่อว่าพุ่มพวง
อืม
อุ้ย คือจำได้ อายุจักปีแล้วเนี่ย ปู่เฒ่าอายุจักปีแล้ว
แปดสิบ แปดสิบเจ็ดปี
แปดสิบเจ็ด
อืม
แม่นบ่ แปดสิบเจ็ดมันสิน้อยกว่าตาญ้อยแท้
รอกันละ
เท่ากันกับตาญ้อยติ
อืม
แท้เนี่ย <laughs> ป๊าด นิ้วมือคืองามแท้
อืม
บุ้ย มือบ่เหี่ยวเลย อายุแปดสิบปี นี่มือยังสวยอยู่เลยแต่มือข้างนี้มาเบิ่งดู นั่นน่ะ มือยาวมือสวยเบิ่งเบิ่งมือพุ่มพวงกับมือมือปู่เฒ่าดูล่ะ นี่เบิ่งมือพุ่มพวงน้อยๆเบิ่งมือปู่เฒ่า เห็นบ่มืองามแท้ป๊าดผู้ใดตัดเล็บให้เนี่ย
ได้เอง
ตัดเองอุ้ย
อืม
ปาดโธ่ อีกสามปีเก้าสิบเนาะ
อืม
สามปีเก้าสิบ กินข้าวแซ่บดี ปกติดี ผู้ใดตัดผมให้เนี่ย เวลาผมยาวผู้ใดตัดให้
หลาน
หลานชายติ
หลานบอกอยู่เมืองเรือ
โอ้
น้ำตะวันหนักกระลง
อันนี้เอาไว้ อันนี้ไว้เฮ็ดหยังเนี่ย ไม้อันเนี่ย
อันนี้ไว้จะ เปิดพัดลม
อืม อันนี้เปิดพัดลม กด
เปิด
ไหนกดให้เบิ่งดู กดให้เบิ่งดู ไหนกดพัดลมแบบใดกดให้เบิ่งดู อ๋อ <laughs> อุปกรณ์เสริม <laughs> ปิดเปิดพัดลมได้ อืม โอ้ดีแท้วะ ไปก่อนเด้อบัดเนี่ย นอนพักผ่อนซะบ่กวนแล้ว
เออ
โอ้ เก่งมาก เก่งมาก